สวัสดีนะฮะ อยู่ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Zombie Hunter นะฮะ กับผม Mr.Carzybling เย้ วันนี้เราจะมาเล่น Zombie Hunter กันนะ ก็เกมหลักๆแล้วมันก็จะเป็นเกมซอมบี้นั่นแหละนะครับ โดยเกมนี้เรื่องคืออ่าเรารับบทเป็นไก่ที่รอดชีวิตนะฮะ แล้วก็มีผู้คนที่รอดชีวิตนะฮะ เหมือนเราเป็นนักล่าอะไรเงี้ย คอยมาล่านะฮะ ล่าซอมบี้ฮะ ให้ให้กับ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ด่านนี้พัฒนาเยอะเลยเว้ย ไม่ได้ละ งั้นเราต้องพัฒนากับซอมบี้เหมือนกัน อืม นี่ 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 นี่พัดพัดกระสุนเราเยอะฮะ ไม่ต้องกลัวหมด แต่เราขอไอตัวนี้ก่อน นี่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  เป็นนักล่าใช่ไหม เดี๋ยวก่อน ซอมบี้ที่มันชอบป่าอยู่ไหนวะ ตายไปยัง หรือมันมาใหม่ตัวง นี่ไว้ดาบน้ำแข็ง นี่ นี่แหละ นี่เลย นี่ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย กระสุนเรามีอยู่ห้าสิบนัดนะฮะ นี่เหรอ อุ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ อ๋อด่านนี้ห้ามใช้ปืน เจ็ดสิบเอ็ด คอมโบด้วยดาบเลยนะ โอ้ย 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 ภารกิจนี้รู้สึกจะ จะยากกว่าที่เราคิดนะฮะ ไม่ได้ละ ไม่ได้การละ อืม ไม่ได้การละ ไม่ได้การละ อืม เจ็ดสิบเอ็ด คอมโบด้วยนะ ขอเลือด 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 ขอเลือดได้ไหม เลือดเหลือหกสิบเอ็ดแล้ว เล่นรอบนี้โคตรกากเลย อีกรอบเดียว อืม โอ้ยยังเว้ย เฮ้ย พวกมีอะไรให้ด้วย เยส ไม่จำเป็นต้องเลือดก็ได้ กระสุนก็ดี นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ได้เวลาละ เปิดผนึก อีกทีหนึ่ง แหม่เฮ้ย จะเปิดอะไรมากยากเย็นมากมายวะ อืม ยี่สิบเก้า คอมโบนะ ซึ่งคอมโบนี้เราจะไม่ อ่า มันจะ มันจะไม่สามารถใช้ปืนนับคอมโบได้นะ เพราะว่าสัญลักษณ์มันก็ มันก็บ่งบอกอยู่นะฮะว่าภารกิจนี้เราควรจะทำอย่างไรกับมันนะฮะ ซึ่งมันก็บอกว่า no ปืน แต่เราต้องทำให้ได้คอมโบ เจ็ดสิบเอ็ด คอมโบ ไม่ใช่ปืนนะฮะ อืม อืม นี่ไว้เพื่อน นี่ไว้เพื่อน ถือว่ามึงไม่นับใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามึง อืม เพื่อน ชอบเล่นชอบเล่นหลังก็ไม่บอกอุ้ย เราใช้ ปืน ใช้ การทำคอมโบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สามเก้าแล้วอ่ะ ถ้าจะอนาคตจะยาวไกล แข่งไปสิมึง แข่งไปสิ แข่งไปสิ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย แม่งแม่งเย็ดแม่งเย็ดยิงปืนก็ต้อง reload อีก โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทนไม่ไหวด้วยสัตว์นึ่งดาวกระจายแม่งเลย นี่เก้าสิบสาม combo นะฮะสุดยอด อืม mission complete ลายอะลายเด้งมา ที่เราส่งสติกเกอร์มาโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตอบเขานะ เจ็ดสิบเอ็ด combo แต่เราทำได้เก้าสิบเก้านะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็มาเล่นแค่ mission เดียวนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ครับถ้ามีก็เดี๋ยวผมก็จะมา ทำให้ดูกันแน่นอนนะ มาซื้อมีดนี้ได้ยังซื้อไม่ได้ นะฮะเพราะว่ามันยังขาดเงินอีกตั้ง สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อนี้นะ หมื่นห้าเลยเหรอวะมันจะแพงไปไหนเนี่ย เกตเกตเอสด้วยนะฮะหมื่นห้าเก็บตังค์ไว้ซื้อ น่าซื้ออะอาวุธ โอ้ยดาบราคาแพงงั้นเลยว่ะ นี่มีดเริ่มต้นนะนี่มีดที่เราซื้อมา ซื้อซื้อเก็บตังค์แล้วซื้อดาบนี้ดีกว่าเกตเอสเนี่ย อืมโอเคเอาเป็นว่าฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะเดี๋ยวดู bullet ก่อน อัพใช้ได้อ๋อใช้แบงค์ซื้อโอเค แล้วก็ดูกัน กันก็ยังไม่อัปเดตอยู่เหมือนเดิม อัปเกรดอัปเกรดเป็นอันนี้ไม่ได้หรอวะ เวลสามอะโอเคไว้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณครับ